ฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ เจ้าภาพถ่ายรูปด้วยใช่ไหมฮะเชิญได้เลยครับผม เอ่อนั่งรถทัวร์ด้วยใจกระนึง เจ้าภาพเหรอ โอเคสวัสดีครับ โอ้ นี่จ่ายค่าตัวพี่ยัง จ่ายแล้วยังค่าตัวพี่อะยังไม่ได้จ่ายใช่ไหมโอ้ หล่อมากขอบคุณสิครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ครับมาจากไหนครับ
มาจากปทุมครับ รู้จักไหมปทุม ฮะ ไม่รู้จักโอเค มามามานี่ไปไหนเล่า นี่พร้อมนอนเลยไหมเนี่ยใส่ชุดนอนมาเนี่ย พร้อมนอนยัง โอเค นี่เพิ่งบวชมาใช่ไหม เพิ่งบวชมาใช่ป่ะโอเค บวชฤดูร้อนใช่ไหม โอเค ใครสั่งให้บวช ใครสั่งให้บวช ใครบอกให้บวช บอกให้ตาเล็กโอเคโอเคตาใหญ่เป็นไงตาใหญ่ ตาใหญ่อะ โอเคพี่เข้าใจได้ มาถ่ายรูปกันครับ ง่วงแล้วสิ เขาบอกขอสปอตไลท์ดวงขาวแล้วปิดสปอตไลท์ดวงขาว มาเบานิดนึงครับ ปิดปิดนะ อ่าโอเคโอเค ครับผมมา ยิ้มดิยิ้มยิ้ม ดูสองนิ้วนี่สองนิ้ว วาย ทู เค ดิรู้จักป่ะ อ่า ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับ ครับนี่เมลิอันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ